มีอะไรนะ Channel เสนอ แนะนำเกมใหม่ Death Stranding ทู On the Beach นี่คือโลกที่ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเชื่อมโยงใหม่ เกมซึ่งเป็นภาคต่อสุดล้ำจากฮิเดโอะ โคจิมะที่เตรียมลง PlayStation ไฟว์ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งในภาคนี้ โลกหลังภัยพิบัติยังคงเปราะบาง แต่ความหวังใหม่กำลังถือกำเนิด แซม พอตเตอร์บริดจ์กลับมาอีกครั้ง พร้อมภารกิจใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม กับคำถามที่ว่าใครกันแน่ที่ควรถูกเชื่อม และใครที่ควรถูกตัดขาด ตัวละครใหม่มีแน่นอน ทั้งฟราไจล์และฮิกกลับมาพร้อมลุคใหม่ และปริศนาจากลู ใช่ครับ เด็กน้อยจากภาคแรกที่โตขึ้นแล้ว และดูเหมือนว่าเธอจะมีบทบาทสำคัญกว่าที่คิด เกม Death Stranding ไม่ใช่แค่เกมเดินส่งของ แต่นี่คือปรัชญากว่าด้วยการเชื่อมโยง ความตาย และภาระหน้าที่ ในภาคสองนี้ เราจะได้สัมผัสเรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เต็มไปด้วยความหวัง ความกลัว และคำถามที่ชวนให้เราหยุดคิด ระบบการต่อสู้ก็มีอัปเกรดครั้งใหญ่ มีอาวุธ เครื่องมือใหม่ และศัตรูที่น่ากลัวกว่าที่เคย รวมทั้งระบบโคโปที่หลายคนลุ้นว่าอาจจะได้เห็นเต็มรูปแบบในภาคนี้ Death Stranding ทู On the Beach มีกำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า บนเครื่อง พี เอส ไฟว์ เท่านั้น เตรียมให้พร้อม เพราะครั้งนี้มันจะไม่ใช่แค่การส่งของ แต่มันคือการส่งอนาคต ถ้าคุณรอไม่ไหวเหมือนผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ไว้เลยว่าคุณคิดว่าลูคือกุญแจของเรื่องนี้หรือเปล่า แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ